ในห้องสมุดเก่า ฝุ่นจับกรัง ฉันสะดุดตากับหนังสือปกหนังดำเล่มหนึ่ง มันเก่าแก่จนแทบอ่านไม่ออก เปิดหน้าแรก ตัวอักษรโบราณเรียงราย ฉันพยายามแปลมันทีละคำ จนกระทั่งเจอประโยคหนึ่งที่ทำให้ขนลุกซู่ เมื่อจันทร์ดับ แสงดาวร่วงหล่น เงาจะคืนชีพ ฉันไม่เข้าใจความหมาย จนกระทั่งคืนนั้น เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง แสงดาวดูเหมือนจะริบหรี่ลงอย่างน่าประหลาด ทันใดนั้นเอง เสียงประหลาดดังมาจากห้องใต้ดิน ฉันค่อยๆเดินลงไปตามเสียง ใครน่ะ ฉันถามเสียงสั่น ความมืดมิดปกคลุม ฉันสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบที่ต้นคอ เจ้าเปิดมัน เจ้าปลุกข้า เสียงกระซิบแหบแห้งดังอยู่ข้างหู ฉันรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องใต้ดิน วิ่งออกมาจากห้องสมุด วิ่งออกมาจากทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันรู้แค่ว่าคำทำนายในหนังสือโบราณมันเป็นจริง และฉันเป็นคนปลดปล่อยมันออกมา